สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้เราก็สิไปใส่ตุ่มกุ้งลงเบิ่งเนาะครับ น้ำหลายเราใส่เหยื่อหอมเนาะครับ ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ก็มีไผ่เขียวกับ รำอ่อนเนาะครับ นี่นะครับผม
นั่นเด้ แกะของหันตัวเนาะ
อันนี้เขาเจ้าบ่ได้อันนั้นดอกครับ ผมสิผสมเหยื่อก่อนเนาะครับพี่น้อง อันนี้เราปาดไปแล้ว เราสิไปใส่ปลาซิวหางแดงเนาะครับ จับให้แหน่ จับฟัง ถ้าปลาซิวหางแดงมันเข้าเนาะครับ ตามปกติก็เหยื่อหอมนะครับ เป็นพวกรำพวกหยังนี่ นี่ก็เป็นรำอ่อนเนาะครับผม เทลงไป
แต่บ่ต้องแกะดอกอันนั้นน่ะแกะอันนี้แล้วแม่สิแกะดอกอันนี้
เต็มรถเนาะ ตามจริงใส่แต่รำอ่อนก็ได้ครับ
อืมคิ้วบัดนี้
นี่แหละครับก็บ่มีอิหยังหลายดอกครับพี่น้อง เหยื่อก็ได้ อย่าไปพิถีพิถันอิหยังหลาย คันหน้า หน้า หน้าแล้งใส่เหยื่อหยังก็ได้ครับ เหยื่อหัวอาหารซื่อก็เข้าครับพี่น้อง กุ้งน่ะ แต่ว่าหน้าฝนนี่ก็บ่ค่อยอยากเข้าปานใดครับ น้ำมันหลาย เหยื่อต้องมีกลิ่นจักหน่อย เดี๋ยวผมผสมเหยื่อก่อนเนาะครับพี่น้อง หลังจากคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะครับผม นี่นะครับ ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ สูตรเหยื่อก็ได้ คันบ่เข้าอีหลีเราก็ใส่เหยื่อคาวเป็นอั่นกลิ่นกะปิเนาะครับ กับหัวอาหารซื่อซื่อเนาะครับ อันนี้เราสิไปหวังเอาอั่นปลาซิวหางแดงเนาะครับผม ไปถ้าลุ้นกันเบิ่งตอนไปใส่เนาะพี่น้อง สวัสดีเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง มาฮอดหนองแล้วครับ มาใส่นำกันพี่น้อง ว่าบ่ได้สูบยางไหมพี่น้อง ลืมสูบอันยางรถครับ น้องก็สิเอาไปก่อน สิบหลัง ยี่สิบหลังค่อยมาเอาเห็นบ่ ตอนนี้ก็ตัดท้ายตอนลุงนี่ นี่แม่ว่าตายเบิ่นเอาเบิ่นเอาแล้วก็เศร้าไทย เงียบไปมื้อนี้เนาะ
อืม
นี่เข้าไปบ่ได้นี่ ต้องใช้มาแต่คุณด้วยเนาะ บัวครับผมบัวไปให้เพิ่นเนาะเพิ่นสั่ง ไปให้ซื้อครับบ่มันบ่บ่มันไปขาย คนที่บ้านเพิ่นบอกว่าบัวให้นี่เด้อว่าซั่น เออมาให้ดอกเลยข่อยได้ว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs>
มื้ออื่นก็มาลุ้นนำกันเนาะจ้ะ
มารวมกันเนาะพี่น้อง มีเช้าไปครับกลับบ้านครับผม
บรรยากาศรอบๆจ้ะ
อ่ากลับบ้านพี่น้อง ช่วงนี้ก็ทั้งปลาทั้งหยังมันก็หลายอยู่ครับทางพื้นที่มองสิไปหาพี่น้องเอ้ยบ่ใส่ตุ้มกุ้งก็บ่ค่อยเจอ ใส่ด่างก็บ่ได้น้ำหลายครับน้ำมันไหลแห้ง แล้วมันชอบมาลุ้นน้ำกันเนาะครับพี่น้องว่าสิถือหรือบ่ถือผมใส่อันข้างแหนไว้นะครับ
แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ
มาลงอันหมองต้นนั่น ตีนเป็ดนี่นะครับฟังนี่ มาลุ้นมาชมน้ำกันพี่น้องเอ้ยมันถึงมันบ่ ไปครับ ที่เราว่าใส่ใส่ไปนี่แหละต้องฟังเราหลอดไปนี่ เดี๋ยวมาถึงมาแล้วเขามาเปลี่ยนใส่ไปนี่เนาะ แล้วอ้อมไปเห็นบ่
จ้า
เจ้าลูกหอยปังหลายๆวะ ทำคู่มือเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องรวมกันครับอ่ารุ่นต้องคุณก็สาวเต็มก็ได้
อย่ามารอบแรกแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็มาดุนน้ำกันนะจ๊ะว่าสิมานบ่มานนะจ๊ะเนาะ
ผมบ่สั่งสั่งแม่เพื่อสิบตั้งกับสั่งทีละเศร้ารถมันบ่ ถืออยู่ ตั้งถือบ่หลาย
นั่นจ้ะพี่น้อง
ครับพี่น้องผม
จ้ะ ก็บ่หนาปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง
น้ำหลายครับไอ้ที่นี่ก็ถือว่าอูแล้วพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
อูธรรมชาติอ่ะ ใส่เห็นเห็นเลยครับเนี่ย บ่มีว่าสิเอากุ้งมาอันยัดครับใส่พี่น้องเห็นเห็นเลยกุ้งธรรมชาติถือกระบะถือบ่ถือกระบะบ่ถือ
เพิ่นกำลังลงไปยามอีกนะจ๊ะเนาะแต่ก็สิสั่นถานะจ๊ะ
เห็นบ่ หอยน่ะ
มาแล้วนะจ๊ะเนาะ
เอาอันนี้ขึ้นไปน้ำเด้อนี่พี่กุ้งพี่กุ้งมันสูบจะเข้าเด้อ นี่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าให้แน่อยู่ครับ บ่ขี้ไล่ดอกน้ำมันหลาย นี่มันกุ้งแรงเนาะครับ กุ้งหนาฝน นี่ครับพี่น้องที่เราลังกะประมาณจะขีดนี่แหละครับ นี่ใครมาเลยเด้อ มันตุงพด
นั่นจ้ะ
<laughs>
พอสักก่อนนะ สรุปผลงานเช้านี้นะจ๊ะนะ ก็บ่ปานใดจ้ะ ตุ่มเฮามันหน่อยนะจ๊ะนะพี่น้อง
ตุ่มหน่อยน้ำครับตุ่มเฮียหลาย
ก็สิได้
เอาครับเอาไป นะพี่น้องผลงานมื้อนี้เนาะครับ
จ้ะ
มักก็กดไลค์ใช่กดแชร์ให้นำไปเด้อครับพี่น้อง
เบิ่ง บรรยากาศรอบๆนะจ๊ะพี่น้อง
กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องขวัญ ใจพาลุยนำไปเด้อครับผมคลิปนี้ก็
จ้ะ
สวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีจ้า